ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วครับ ตอนนี้กำลังประกอบบ่ออยู่นะครับ ตอนนี้ นี่น้องปลายังอยู่นี่อยู่เลย <laughs> นั่นคือบ่อ และนี่คือปลา เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นบ่อปลา <laughs>
ก่อนจะรวมปลานะคะ เราก็แนะนำให้กักโรคน้องปลาด้วยน้ำเลี้ยง 100% ก่อนค่ะ บ้านนี้นะคะรับน้องปลาคราฟพี่เบิ้มตัวใหญ่นะคะ 20 ตัวเราก็เลยไปบริการกักโรคปลาให้ก่อนด้วยนะคะ นี่นะคะเราเอาน้ำเลี้ยงมาใส่ 100% เลยค่ะ แล้วก็ใส่ยานะคะให้ครบโดส ประมาณ 6-7 วันค่ะ ระหว่าง 6-7 วันนะคะ ที่เราใส่ยาแล้ว ถ้าดูแล้วน้องปลาไม่มีอาการซึมว่ายน้ำร่าเริงปกตินะคะ ก็สามารถรวมปลาในบ่อเลี้ยงเราได้ค่ะ ตอนรวมปลาก็อย่าลืมใส่ยาให้ครบโดสอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพแข็งแรงของน้องปลาคราฟเรานะคะ ปลาคราฟน้องภูมิเลือกปลาเลือกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ